คุณเมฆว่าเขาเขาเจ็บไหม
คิดว่าเจ็บครับผม
คิดว่าเจ็บ
ครับผมราคาร่างมันถ้าถูถึงวันเจ็บก็จะ
สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นนะครับผม วันนี้ผมก็พามาดูอาการของพี่ดาวนะครับ เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตอนนี้พลเมฆก็กำลังทายาครับ เป็นครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ
ไงก็เก้าครับผม
อยู่
ผมไงบ่เป็นไงกูหัวผมบอกเพื่อนตรง
อุ่นใหญ่แห้งเนอะ
ไงก็ ไงก็หัวผมบอกครับ
แล้วหมอมาวันนั้นหมอบอกว่ายังไง
ไอ้ถ้ายาไปเรื่อยๆครับผม
ให้ทายาไปเรื่อย มีตรงไหนบางๆยังคุณเมฆ
มีวันหนึ่งครับเนี่ยบริเวณนี้ครับที่ว่าบางไงล่ะ
นะครับ
นี่ครับบริบริเวณนี้นะครับ
โอ้ใหญ่มากเลยนะครับผม
ครับผม
ก็ต้องทนเจ็บไปอีกนานนะครับ เจ็บปวดไปอีกนานนะครับสำหรับพี่ดาวนะครับ เออถูอย่างนั้นแหละ มันจะได้บางๆ ทุกครั้งคุณเมฆถูไปไหนทำให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
นี่ครับ
<laughs> ทุกครั้งใช้สำลี <laughs> ถ้าคนเมฆทำแบบนี้ตั้งแต่นานคงบางแต่นานแล้วนะครับ เมื่อก่อนใช้สำลีซับนะครับ ถ้าทำแบบนี้
เอา
คงบางไปตั้งนานนะครับ คุณเมฆว่าเขาเขาเจ็บไหม
คิดว่าเจ็บครับผม
คิดว่าเจ็บ
ครับผมราคาร่างมันถ้าถูถึงวันเจ็บก็จะหักอ้วยหนักนี้ไหมครับ
เน้น เน้นตรง ตรงเขาเรียกว่าอะไร เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เน้นตรงนั้นแหละ คือมันจะเป็นหัว เราห้ามกดนะคุณเมฆไม่ต้องกด เออ
อ๋อ
ถูไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกด ไม่ต้องนวด เพราะว่าถ้าเรานวดช้างเจ็บ เราถูให้เนื้อหนังเขาบางเฉยๆ เราไม่ได้ทำให้เขาหาย เพราะว่ายังไงก็ก็ไม่หายอยู่ดี เราต้องผ่าอยู่ดี ถูให้บาง ให้หนังบางนะครับ ผมใช้ยาเขาเรียกว่ายาอะไรคุณเมฆ
ยากเกินปีครับ
ยาเกลื่อนฝี
ครับผม
กลิ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ
สุดยอดครับผม
เหม็นครับผม เหม็นยานะครับ
กินข้าวแทบไม่ได้ครับผม <laughs> ถ้าไม่ใส่ถุงมือครับกินข้าวไม่ได้เลยครับ
เหม็น ก็สงสารพี่ดาวนะครับ ผอมโซแล้วนะครับ ผมก็ฝีนี้ก็มีส่วนนะครับ เพราะว่าเรากินแล้วก็พูดง่ายๆคือร่างกายไม่ค่อยสบาย กินอะไรก็ลงไปก็ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับผม หลังจากหมอมาฉีดยาแล้วเดินยังไงคนเมฆเดินดีไหม
ก็ ดีกว่าเดิมครับผมหมอฉีดยา ให้ครับผม
ยาให้สองเข็ม
ครับผมเข็มหนึ่งยาบำรุงครับผม
เข็มหนึ่งยาบำรุง
แล้วก็อีกเข็มยาแก้อักเสบครับผม
อีกเข็มหนึ่งยาแก้อักเสบเพราะว่าช้างเรากินยาไม่ได้เนาะ
ครับผม
กินแล้วก็คายทิ้งนะครับถ้าเป็นยาเม็ดนะครับยัดไส้ ก็ให้กำลังใจพี่ดาวนะครับผมหายไวๆนะครับ
ครับ
ต้องรักษาแบบนี้ไปเรื่อยก่อนครับผม เดี๋ยวเราไปหาคำหมื่นกันบ้างครับ มาดูคำหมื่นกันบ้างครับผม อาบน้ำแล้วก็มากินหญ้านะครับผมหลักตอนกลางคืนตรงนี้ก็เป็นหลักที่โล่งนะครับ นี่ก็เป็นหญ้าที่เราเตรียมไว้กินตอนกลางคืนนะครับผม เราตัดมานะครับ ตอนนี้สะพานเราก็ไม่เหงาแล้วนะครับมาครบแล้วนะครับผม ขันเงินก็กลับมาจาก ผสมแล้วนะครับ กินหญ้าเก่งมากครับคำหมื่นของเรา ดูครับทั้งกินทั้งหลับตานะครับผม
ได้ตัวข่อยปลูกไว้เงาอยู่ในประมาณได้อยู่ดอกสลิก
อยู่ใต้สะพานนี้ครับผมไม่ต้องพูดถึงเลยครับเนื้อตัวนี้มอมแมมหมดเลยครับ สีขาวเลยนะครับเพราะว่าถูเสาสะพานนะครับ ช่วงนี้ก็แล้งนะครับผมฝนก็ไม่ตกสักทีเลยนะครับ ดูครับผมผมให้อาหารแป๊บเดียวนะครับ หมดเลยครับนี่ จะห่อไปไหนครับมือน เดี๋ยวหลังจากวันนี้ไปแล้วก็พรุ่งนี้เราจะพาคำหมื่นเดินนะครับผม เดินไปอาบน้ำลงน้ำซะบ้างนะครับ ผมนานมากแล้วครับที่ ไม่ได้นอนแช่น้ำนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะครับ ผมจะพา ไปอาบน้ำกับพี่ดาวนะครับ สองสามเดือนแล้วครับ ที่ยังไม่ได้ ลงแช่น้ำเลยนะครับ เราจะพาเขาไปอาบน้ำนะครับ ผมไปนอนแช่น้ำสระน้ำใหญ่ๆนะครับ จะได้สบายตัวนะครับ เพราะว่าช้างต่อให้อาบน้ำ ทุกวันแต่ว่าไม่ได้นอนแช่น้ำเขาก็ รู้สึกไม่สบายตัวสักเท่าไหร่ครับ เพราะเขาชอบนอนแช่น้ำนะครับ จะพาไปอาบน้ำกับพี่ดาวนะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะเดินไปแบบธรรมดาเป็นหรือเปล่านะครับ ถ้าไปพร้อมกันนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็รอชมกันนะครับ จะรอ จะลองดูว่า คำหมื่นไม่ได้ไปกับพี่ดาวสองต่อสองนานแล้วครับอาการ จะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ อาการล่าเริงอาการห้าวนะครับ ผม จะ เป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าครับแต่ผมว่าบอกได้เลยว่า เหมือนเดิมแน่นอนครับ เพราะช้างเรา มั่นใจได้ครับว่าอยู่กับเพื่อนชอบเพื่อนรักเพื่อน แล้วก็จะพาเพื่อน ล่าเริงตลอดนะครับสำหรับคำหมื่นเรา สงสารแต่พี่ดาวแล้วครับผม ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ ผ่าฝีนะครับผม ทนเจ็บไปอีกนานนะครับ คงไม่สบายเนื้อสบายตัวแล้วครับผมผมดูจาก อาการแล้ว น่าเป็นห่วงครับเพราะว่าฝีใหญ่มากเลยครับ เขาคงเจ็บปวดน่าดูครับ แต่ก็ต้อง รอนะครับรอเวลาเพื่อจะ ฝีจะได้สุกนะครับจะได้ผ่าได้นะครับ ถ้าไม่สุกก็ผ่าฝีไม่ได้นะครับ บรรยากาศใต้สะพานแล้วครับตอนนี้เหมือนจะ มองไปทางไหนก็จะแห้งแล้งนะครับผมเพราะว่าฝนไม่ตกมา หลายอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ